ยัง ครับสวัสดีครับ การรีเซ็ต รถหัวฉีด Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ง่ายๆครับสายไฟสองเส้น ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าใครยังไม่มีด็อกเตอร์อ่านข้อมูลผิดพลาดก็ง่ายๆครับ คันนี้ทำการ ล้างเรือนหัวฉีดตัวนี้นะครับนี่ครับสกปรกมาก รถจะเดินเบา รถจะเดินเบาไม่นิ่งนะครับเรือนตัวเนี้ย โอ้รถคันนี้ตั้งแต่ออกมาเจ้าของบอกไม่เคยทำอะไรเลย ตัวนี้นะครับ สังเกตให้ให้ให้ล้าง ก็ สัก ระยะสามสี่หมื่นโลก็ถอดล้างเลยครับ สี่หมื่นโลห้าหมื่นโลก็ล้างได้เลยครับครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาดูการรีเซ็ตครับ นี่นะครับจะเห็นปลั๊กตรงนี้นะครับมันจะมี จะมีอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้เราก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาเสร็จ เราจะเห็น เดือยมันจะมีเดือยนะครับ นี่ครับ ให้หันเดือยขึ้นนะครับ แล้วมองมาทางซ้ายมือสุดของเรา มันจะเป็นสายไฟเส้นนี้นะครับ เส้นสีเขียว สีเขียวเห็นไหมครับกับเส้นสีฟ้านี่ครับ เนี่ยช่องซ้ายมือนี่ครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ทำการ เสียบเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับตอนนี้ อ่าดูที่ไฟตัวหัวฉีดนะครับรูปเครื่องยนต์อ่าคันนี้ไม่ติด ไม่ติดโค้ดนะครับ แต่เราก็ต้องล้างไว้นะครับ อ่าตอนนี้เราก็ปิดสวิตช์กุญแจปึ๊บ เรามาดึงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับนี่ เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องดึงออกมา ใช้สายไฟเหมือนกันนะครับอีกเส้นหนึ่ง จิ้มเข้าไปหากันเลยนะครับ อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เปิดกุญแจอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บเสียงปั๊มทำงานนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม สี่ดึงเลยครับ นี่ หน้าจอนี่ถ้าเกิดเราลบสำเร็จมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟข้อมูลจากอภิ สำเร็จตอนนี้พอลบสำเร็จแล้วก็ปิดกุญแจ เสียบปลั๊ก ปึ๊บเข้ามาเดิม อ่าตอนนี้เรามาดูวิธีการ รีเซ็ตคันเร่งครับจะบอกอีกวิธีหนึ่ง ที่บางคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ ให้บิดกุญแจให้บิดคันเร่งให้สุดนะครับบิดคันเร่งให้สุด สุดเลย อย่าปล่อยนะครับบิดให้สุดแล้วก็ไขกุญแจปึ๊บ ดูไฟนะครับมันจะ ค้างอยู่หนึ่งสองสามสี่ปั๊บปล่อยครับ อ่าเห็นไหม นะครับ นี่ถ้าเร่งบิดเบามือแน่นอน ตอนนี้เราก็ปิดกุญแจ แล้วก็เปิดเปิดเช็คอีกรอบว่า อ่ามีไฟเตือนค้าง ปกติไหมนี่ถ้าเกิดว่าปกติ นี่ มันจะไม่มีโค้ดตอนนี้เราปิดกุญแจดึงสายนี้ออก ดึงสายที่เราต่อไว้ ขั้นตอนแรกออก ปึ๊บ ปิดให้เรียบร้อย ทำการสตาร์ทคอยดูนะครับเครื่องจะเดินนิ่งไหม นะครับนิ่ง ตอนแรกคันนี้รถเดินนิ่งไม่ได้ครับ เบาดับเร่งมั่งอะไรมั่งรวนไปหมดเลยครับ ทำการล้างเรือนแล้วก็รีเซ็ต ใช้งานได้ปกติครับ Honda ทุกรุ่นครับรีเซ็ต Honda Wave รีเซ็ตเหมือนกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้